เนื่องจากโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รู้แล้วว่าตัวเองจะต้องทำงานภาระหนักขนาดไหน อุปสรรคต่างๆนานาคงจะตามมาไม่หมด แต่ก็ภูมิใจนะครับที่ ได้มาปฏิบัติงานที่โรงเรียนนี้ครับผม
โรงเรียนไพศาลวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทโซ่ และมีฐานะค่อนข้างยากจน เด็กนักเรียนในโรงเรียนไพศาลวิทยาไม่ค่อยพูดภาษาไทย มักพูดภาษาท้องถิ่น การสื่อสารกับเด็กนักเรียนค่อนข้างลำบาก เด็กนักเรียนบางคนบ้านอยู่ไกล อาศัยจักรยานปั่นมาโรงเรียน ไปกลับร่วม 6 กิโล ถึงแม้จะเจออุปสรรคความยากลำบากในด้านอุปกรณ์การเรียนการสอน รวมถึงงบประมาณที่มีจำกัด แต่ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูแล้ว ที่เสียสละและอุทิศตนเพื่ออนาคตทางการศึกษา สำหรับปัญหาทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีทางออกเสมอ
ปัญหาเร่งด่วนของโรงเรียนในลำดับต้นๆก็คือซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับ เนื่องจากน้ำที่นี่นะครับเป็นน้ำบาดาลพอสูบขึ้นมาแล้ว จะมีคราบหินปูนติดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนมากแล้วเด็กจะดื่มน้ำที่นี่นะครับ ก็มีคราบหินปูนติด อันดับที่2นะครับวัตถุประสงค์ที่ขอ สนามเด็กเล่นนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์สนามเด็กเล่นนั้น ชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้วนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเด็กอนุบาลหรือเด็กประถมนะครับ
โรงเรียนไพศาลวิทยาจังหวัดสกลนครแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งใน 87 โรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ทางบริษัทหวังว่าทุนการศึกษาที่ได้รับในครั้งนี้จะนำไปพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่เด็กไทย มีคุณภาพการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นต่อไป บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอสนับสนุนต่อยอดการศึกษา โดยมอบทุน 200,000 บาท ให้กับโรงเรียน ไพศาลวิทยาจังหวัดสกลนคร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา